สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวเด่นเป็นกระแส ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข่าวสารใหม่ๆ ทนายเดชาจับมือหมอปลาแฉวงในเบื้องหลังยับ เคลียร์ยอมตาย หากลุงพลโดนคดี ยังคงเป็นที่พูดถึงของสังคมถึงกรณีคดีของน้องชมพู่ เกี่ยวกับลุงพลหรือนายชัยพล ที่ถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี โดยในรายการคนดังนั่งเคลียร์ เชิญคนเคยสนิทหมอปลา มือปราบสัมภเวสีพร้อมด้วยทนายเดชากิติวิทยานันท์มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเบื้องลึกของคดีดังกล่าว แถมยอดคนดูพุ่งหนึ่งล้าน ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังออกอากาศ ในการตั้งคำถามต้นสาเหตุแตกหักกับลุงพล แง่มุมทางกฎหมายจากถูกจับผิดว่าลุงพลให้สัมภาษณ์พูดไม่ตรงกัน พร้อมประเด็นที่ชาวโซเชียลเอาคลิปที่หมอปลาบอกจะฆ่าตัวตาย หากลุงพลถูกตัดสินว่าผิดจริง แท้จริงเป็นอย่างไร เห็นทางทีมงานบอกหมอปลาอยากพูดอะไรก่อนที่เราจะคุยกันเชิญค่ะ หมอปลากล่าวว่าก็อยากบอกลุงพลกับป้าแตนรักตัวเองให้มากๆ เพราะคนส่วนมากเขาเกลียดลุงกับป้าไปแล้ว ทนายเดชาได้ข่าวเป็นไลฟ์เตือนลุงเขาด้วยหรอทำไม ทนายเดชากล่าวว่าเป็นห่วง กลัวโดนประหาร คือพูดไปพูดมา ศาลตัดสินว่ามีความผิด แต่ไปออกทีวีเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นห่วงเดี๋ยวจะโดนถอนประกัน ก็ศาลตัดสินว่ามีความผิด เราก็เงียบๆไว้ มุดเข้าพญานาคอะไรไปก่อน ทนายเดชาศาลตัดสินลุงพล ยี่สิบ ปีอย่างละ สิบ ปีแบบนี้โอเคไหม น้อยไปหรือมากไป ทนายเดชากล่าวว่าก็ดีแล้ว คือมากหรือน้อยต้องมองว่าใครมองนะ ถ้าถามน้องชมพู่เขาก็บอกว่าน้อยไป อยากให้ประหารชีวิต เดี๋ยวกลัวจะพาใครไปไหนอีก ส่วนลุงพลเขาก็บอกผมไม่ได้ทำได้ยินไหมครับ หมอปลาขอโทษนะลุงพลเขาพูดอะไรไม่ค่อยตรง เขามีพิรุธใช่ไหมคะ เพราะเธออยู่กับเขามานาน หมอปลากล่าวว่าพิรุธเขาเยอะแยะมากมาย วันแรกเขาบอกว่าน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นบนเขาได้ แต่พอไปไปมามาชมพู่ขึ้นไปได้ ขึ้นไปกับหมามันแปลกนะอาจารย์ หมอปลาใครกันที่เป็นคนพูดถ้าลุงพลผิด ผมฆ่าตัวตาย จะตายเมื่อไหร่คะ ใครตาย หมอปลากล่าวว่าอาจารย์ต้องรู้ว่าช่วงแรกเขาไม่มีใครก็เกิดความสงสาร แต่พอเราจับพิรุธได้ เรามีการที่จะเอาพยานสำคัญไปเจอลุงพล เขาเท พอเทเราก็งง เราพยายามหาตัวคนที่ฆ่าน้องชมพู่ตาย ทำไมลุงพลมาเท มันเลยคือจุดแตกหัก ตกลงจะตายเมื่อไหร่ แล้วที่วันนั้นพูดไป วันนี้ไม่ต้องเอาปี๊บครอบหัวหรอ หมอปลากล่าวว่าจะตายได้ไงคนป่วยที่บ้านผมเยอะ แล้วถ้าผมตายใครดูแลครับ ผมก็บอกแล้ว วันที่ผมพูดไป กับวันที่ผมถอนตัวออกมา ผมถอยมาก่อน ที่ลุงพลถูกหมายจับ แต่ถ้าผมพูดแล้วลุงพลโดนจับ ผมก็ต้องรับผิดชอบคำพูด แต่ผมถอยมาก่อนแล้วครับ ขอถามคุณทนายในแง่ของกฎหมายคำพูดที่ว่า ความจริงพูดหลายครั้งไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกัน นักกฎหมายได้ยิน ตำรวจได้ยิน เขาจะรู้สึกอย่างไรคะ ทนายเดชากล่าวว่า อัยการ ตำรวจก็สบายใจเลยไง ข้อต่อสู้ของจำเลยก็ฟังไม่ขึ้น เพราะคำว่าพูดหลายครั้งไม่เหมือนกัน ภาษากฎหมายเขาพูดว่า เหตุการณ์เดียวกัน นัยยะเดียวกัน ต้องมีความหมายเหมือนกัน เพราะฉะนั้น พูดหลายครั้งไม่เหมือนกัน เหตุการณ์เดียวกันเขาเรียกว่า พูดจาไม่อยู่ร่องอยู่รอย ดังนั้นข้อต่อสู้ของจำเลยจึงมีพิรุธ ก็เลยโดน ยี่สิบ ปีไงครับ แสดงว่าที่ลุงพลพังเพราะถูกยูทูบเบอร์บางคนสปอย หมอปลากล่าวว่าลุงพลเตือนว่าอะไรไม่ได้ แต่ยกยออะไรได้นี่คือลุงพล คุณจะเตือนผมได้ไง คุณเป็นใคร นี่คือสไตล์ลุงพลเลย แล้วที่ลุงพลว่าพวกเปรตคืออะไร หมอปลากล่าวว่า คือพอเขาดูไลฟ์ มีพวก เอฟ ซี เข้าไปต่อว่าเขา เขาว่าพวกนั้น และมี YouTube บางช่องที่เขาไม่เห็นด้วยกับลุงพล พอเล่นคลิปไลฟ์อะไรเขาก็ว่าไง แต่บางช่องเช่น บางคนเคยว่าลุงพล ลุงพลจะแจ้งความ พอแจ้ง อยากไม่ให้มีคดีหรอ ก็มาอยู่ฝั่งลุงพลเสีย นี่คือวิธีการเขา เหยื่อคดีลุงพลแทบอยากลาโลกแฉวันถูกเค้น คนชี้เป้ามั่ว ทำชีวิตพัง จากกรณีวันที่น้องชมพู่หายตัวไปได้มีนายวัชระ อุ่นพิมพ์อายุ สามสิบห้า ปี ผู้ต้องสงสัย เป็นคนต่างพื้นที่ ได้เดินผ่านถนนบ้านกกอก กระทั่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยและถูกตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำนั้น ทีมข่าวได้เดินทางมายังบ้านของนายวัชระ คนที่เคยตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีของน้องชมพู่ เมื่อมาถึงที่บ้านหลังดังกล่าว แม่ของนายวัชระพาทีมข่าวไปที่บ้านของลูกชาย เพราะว่าบ้านหลังดังกล่าว ปิดประตูปิดหน้าต่างเงียบสงัด แต่ตัวของนายวัชระเก็บตัวอยู่ในบ้าน จนแม่ของนายวัชระต้องไปเรียกลูกชายที่หน้าบ้าน เพื่อให้ออกมาพูดคุยกับทีมข่าว จากนั้นนายวัชระได้เปิดหน้าต่างออกมาคุยกับทีมข่าวพร้อมให้สัมภาษณ์ว่า ตัวเองยอมรับว่าตอนเกิดคดีน้องชมพู่ช่วงแรกๆ ตอนนั้นตัวเองตกเป็นผู้ต้องสงสัย ตัวเองรู้สึกเครียดหนักมาก เนื่องจากถูกตำรวจสอบนานถึงสามวัน จนสุดท้ายตำรวจก็ได้ปล่อยตัวเองออกมาเนื่องจากตัวเองไม่เกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ ส่วนวันที่น้องชมพู่หายตัวไปนั้นตัวเองแค่เดินทางไปหาเพื่อนที่หมู่บ้านใกล้เคียงบ้านกกอกเท่านั้น ยอมรับว่าชีวิตตอนนี้ลำบากมากเพราะตั้งแต่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยตัวเองไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับทั้งที่ตัวเองก็พิสูจน์ความบริสุทธิ์ไปหมดแล้วว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ ด้านนางโสภาอุ่นพิมพ์อายุห้าสิบห้าปีแม่ของนายวัชระให้สัมภาษณ์ว่าตอนที่เกิดคดีน้องชมพู่ช่วงแรกๆลูกชายตัวเองก็ได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนื่องจากวันที่น้องชมพู่หายตัวไปลูกชายได้เดินทางไปหาเพื่อนที่บ้านมะนาวหมู่บ้านใกล้เคียงบ้านกกอกจนตกเป็นผู้ต้องสงสัยหลังจากนั้นลูกชายก็ได้แสดงความบริสุทธิ์โดยไปให้ปากคำกับตำรวจทุกวันจนตำรวจได้ปล่อยตัวลูกชายออกมาซึ่งหลังจากนั้นมาลูกชายก็เครียดหนักมากจนกลายเป็นโรคซึมเศร้าไม่ยอมออกจากบ้านค้างตัวอยู่แต่ในบ้าน ถึงแม้ตอนนี้ลุงพลถูกศาลตัดสินไปแล้วตัวเองก็รู้สึกเฉยๆกับคดีน้องชมพู่เพราะถึงลุงพลจะถูกศาลตัดสินไปแล้วแต่อาการของลูกชายก็ไม่ดีขึ้นซ้ำลูกชายยังมาโดนภรรยาทิ้งและลูกชายก็มีพูดแปลกๆว่าแม่ทำประกันไว้เยอะๆนะซึ่งตัวเองก็กลัวว่าลูกจะคิดสั้นจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเยียวยาสภาพจิตใจเพราะลูกชาย เป็นเสาหลักของครอบครัวก่อนหน้าจะเกิดคดีน้องชมพู่ลูกชายทำงานรับเหมาก่อสร้างและรับจัดงานแต่งแต่ตอนนี้ลูกชายไม่ได้ทำงานเพราะผลกระทบจากคดีดังกล่าว คนกกอกแค้นฉะลุงพลไอ้หน้าซื่อทำกันได้ แชร์ยับชวนขึ้นเขาที่แท้มีความลับ ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางตุลมาพรหมงอย หรือยายตุ่นชาวบ้านที่ไปเจอรองเท้าของน้องชมพู่ยายตุ่นให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่า เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมในช่วงบ่ายของวันดังกล่าวตัวเองและนายไม้นามสมมุติสามีได้ไปหาของป่าที่ภูเหล็กไฟ กระทั่งไปเจอรองเท้าอยู่คู่หนึ่งวางอยู่ในซอกหินตัวเองจึงหยิบรองเท้าคู่ดังกล่าวมาวางไว้บนก้อนหินตั้งใจว่าจะเอาไปให้หลานน้อย อยู่ที่บ้านนอกจากตัวเองจะเห็นรองเท้าคู่ดังกล่าวแล้วนางตุ่นยังบอกกับทีมข่าวอีกด้วยว่าตัวเองเห็นร่องรอยใบไม้และกิ่งไม้วางกองกัน อยู่ไม่ห่างจากจุดที่เจอรองเท้ามากนักคล้ายกับเป็นร่องรอยของเด็กกำลังเล่นขายของ พอตัวเองลงจากเขาก็ถึงทราบว่าที่บ้านกกอกมีเด็กผู้หญิงหายไปตัวเองจึงได้โทรมาแจ้งญาติคนหนึ่งซึ่งอยู่บ้านกกอกว่าตัวเองเจอเบาะแสรองเท้าอยู่บนภูเหล็กไฟกระทั่งช่วงเย็นของวันดังกล่าวชาวบ้านกกอกจึงให้ตัวเองและนายไม้ผู้เป็นสามีนำทางไปจุดเจอรองเท้ายอมรับว่าตอนที่เดินออกจากบ้านน้องชมพู่ผ่านสวนยางพารา กระทั่งเดินไปขึ้นตีนภูเหล็กไฟนั้นตัวเองและนายไม้ผู้เป็นสามียังเป็นคนเดินนำทางชาวบ้านเพื่อไปยังจุดเจอรองเท้ากระทั่งเดินไปได้ครึ่งทางตัวเองได้ยินเสียงลุงพลพูดว่ารีบๆขึ้นไป ก็คิดว่าเขาคงรีบเพราะห่วงหลานเขา กระทั่งก่อนจะถึงจุดเจอศพประมาณ สองร้อย เมตร กลุ่มของลุงพลก็ได้เดินรีบๆ แล้วเดินแซงหน้าตัวเองไป แล้วเขาก็พากันเดินแยกไปทางด้านขวา ทางที่จุดเจอรองเท้าอยู่ฝั่งด้านซ้าย จากนั้นไม่นานก็มีคนเจองูและมีเสียงลุงพลร้องไห้ฟูมฟาย ตามในคลิป ก่อนมีคนพูดขึ้นมาว่าเจอศพน้องชมพู่แล้ว จากนั้นลุงพลก็ล้มฟุบไปที่ด้านหน้าศพน้องชมพู่แล้วร้องไห้ฟูมฟาย และมีการพูดขึ้นมาว่าให้เจ้าหน้าที่ไปสกัดจับคนร้ายที่ตีนเขา มีคนในหมู่บ้านหายหนึ่งคน รวมถึงพูดเรื่องที่น้องชมพู่ขาดอาหาร ตามที่อยู่ในคลิปวันเจอศพ ถามว่าตอนนั้นตัวเองเห็นเส้นผมน้องชมพู่ส่วนที่โดนตัดหรือไม่นั้น ยายตุ่นบอกว่าตอนนั้นตัวเองไม่เห็นเส้นผมน้องชมพู่ที่โดนตัด แต่อย่างใด เพราะตัวเองไม่ได้สังเกต และบรรยากาศก็ค่อนข้างมืด ทีมข่าวจึงสอบถามนางตุ่นถึงเรื่องตัดเส้นผมว่าสามารถเอาไปทำไสยศาสตร์ได้หรือไม่ นางตุ่นก็ตอบว่าตัวเองเคยได้ยินคนแก่ในหมู่บ้านเล่าว่าการตัดเส้นผมสามารถเอาไปทำพิธีทางไสยศาสตร์ เพื่อช่วยในเรื่องของเสน่ห์ได้ทั้งนี้ยายตุ่นยังยอมรับกับทีมข่าวว่าตัวเองแปลกใจว่าวันเจอศพพวกตัวเองก็นำทางชาวบ้านและกลุ่มของลุงพลเพื่อเดินเลี้ยวซ้ายไปจุดเจอรองเท้าแต่ทำไมกลุ่มของลุงพลจึงเดินออกขบวนโดยการเดินเลี้ยวขวาไปแล้วเจอศพ ทั้งที่วันนั้นมีเป้าหมายคือเดินไปจุดเจอรองเท้า ถ้าเขารู้เส้นทางดีทำไมเขาไม่ไปหาเอง ทำไมต้องให้ตัวเองนำทางก่อน กรณีที่ศาลตัดสินลุงพลจำคุก ยี่สิบ ปีนั้นยอมรับว่าตอนแรกตั้งแต่เป็นคดีตัวเองก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าลุงพลจะเป็นผู้ก่อเหตุ เนื่องจากเท่าที่ตัวเองสัมผัสเขาในวันที่เจอศพ เขาก็ดูเป็นคนซื่อๆ ไม่นึกว่าเขาจะเป็นคนแบบนั้น